พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังพระลานพระราชวังดุสิต ในการนี้ได้ถวายเครื่องราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงพระดำเนินเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้นจนถึงวันที่ 11 มีนาคมนี้เพื่อพระราชทานความสุขให้กับประชาชนและเผยแพร่เอกลักษณ์ความเป็นไทยโดยมีการจัดแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9